สวัสดีแม่พัฒนาพรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังสิเกียมตัวมาลำถวายอยู่ศาล จอมพระนะครับผมของศาลปู่ตาวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาต่อกันในเพจนี้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าได้โมมันนะครับผมมาต่อกันที่เพจพี่แม่ในช่วงลำถวายนะครับพี่น้องครับตอนนี้กำลัง standby ศิลปินเฮาก็มา ครบเบิดแล้วนะครับรอแต่หัวหน้าเท่านั้นนะครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับพี่น้องครับรอแต่หัวหน้ามาผู้เดียวนะครับตอนนี้นะครับอันนี้ ทั้งบรรดา เพิ่นกำลังสิมารอเบิ่งทั้งเจ้าภาพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับแม่ สวัสดีแม่นะครับ ครับผม ครับ ได้นะครับผมอันนี้เป็นการล่อหัวหน้านะครับผม โอ้ เอาเลยอะพี่
ไปก่อนเลย
มา โอ้ยไป เป็นล่ำแล้วเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปเบิ่งข้างหน้า ขออนุญาตนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อครับพี่น้อง
โอ้คนมันเยอะเลยเจ๊
กดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้น้องๆศิลปินนะครับ เพราะว่าสิเป็น ทุกคนนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ถึง100นะครับพี่น้องครับ สาธุครับขอให้ได้งานเจ้าภาพเข้ามาอีกนะครับผม แม่นครับเพิ่นลมดีนะครับเจ้าภาพมื้อนี้ แต่ว่าดนตรีใส่ดนตรีของวงเฮานะครับผมอยู่ทางนั้นครับ
นี่แหละเนี่ยแต่มัน อย่างแล้วมันจะมีจอเยอะมันจะได้
ขอบคุณ70ท่านนะครับอันนี้เป็น
ปีหน้าจองเลย
ศาลปูที่อยู่จุดนี้นะครับพี่น้องครับกำลังรำถวายปูนะครับพี่น้อง อธิษฐานเอาเด้อครับพี่น้อง นะครับผมขอพรปีใหม่น้ำปูตาน้ำกันนะครับพี่น้องครับ กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับ กดแชร์ออกไปนะครับขอบคุณ100ท่านนะครับผม อันนี้นางเอกเข้านะครับ
ได้เดี๋ยวเข้าไปดูได้เลย เห็นเขาร้องก็เดินเข้าไปเลยเจ๊ไม่ต้องนั้น มาอยู่
กำลังใจขอบคุณครับ ขอบคุณ100กว่าท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้องครับผม
ต้องมาทางนี้แหละถึงจะว่าง ได้ เข้ามาในทางปูตาได้เอ๊ะเข้าทางห้องสมุดแล้วก็ตรงมาเลยทางปูตาเนี่ยจะเข้ามาใน
กำลังใจทุกท่านขอบคุณครับ
จอด จ้ะ ใช่เพราะถ้าเข้าทางนู้น อยากมาดูให้ เย่
ก่อนขอบคุณครับ
เนี่ยแดงเนี่ยแดง เขามากับเพื่อนเขา
พระเอกบอยลานะครับเพราะว่างานเราวันเดียวเนาะน้องอยู่ชลบุรีนะครับผม วันที่18 19เจอกับน้องนะครับผม
หัวเข้าดูหนังแกก็หัวเข้าดูหมอลำแกจ่ายให้แต่เราไม่รู้จักดูลิเกไง
แชร์แล้วขอบคุณครับกดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับ
พอดูเสร็จจะมาบอกเอฟ ต้อยไปดูตรงนั้นตรงนี้
สาธุขอให้งานไหลเข่าเด้อครับพี่น้องครับไหลเข่าเรื่อยๆนะครับด้วยอานิสงส์โดยบุญบารมีของเจ้าปู่นะครับเจ้าปู่ตานะครับผม ลูกหลานมารำถวายแล้วขอให้งานหลั่งไหลเข่าให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมอย่าให้มีแนวขัดแนวข้าให้เจ้าภาพหลั่งไหลเข้ามาเทมาเด้อครับผม
ศิลปิน ไอ้ยังได้เห็น
โอ้พี่น้องคนมาหลายนะครับพี่น้องนี่ จบแล้ว นี่
แล้วตัวแทน
ตัวแทน คุณมิงครับ ให้ใส่หลักคุณมิง บอกพี่มิงมารับซองหน่อย บอกพี่มิงมารับซอง
ไปขึ้นข้างบนเลยขึ้นบนเลยก็ได้ อาซออยู่ข้างล่างนั่นแหละ เดี๋ยวมันหาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่บังแล้ว
พี่มิงมารับซองจากเจ้าภาพมีซองหนึ่งเป็นสีเทาไฮซอง แม่ นี่คนนี้
แล้วพี่แมนได้มาไหม
พี่แมนคือสีบัวท่านนะครับ นี่คนนี้นะครับ พี่เม้งลงมารับซองจากแม่ตรงนี้ตางหน้าให้พี่แมน ครับผม โอ้พี่แมนมาพอดีพี่แมนมาพอดีแล้ว มาแล้วครับ นี่นะครับกดไลค์กดแชร์หัวหน้าด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่นะครับผมแม่แม่ล่อเพิ่นนะครับล่อแต่เพิ่นผู้เดียวนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้เก็บภาพรวมนะครับผมจอกตอนนี้ก็แม่นเตรียมเบิ่ง การแสดงสดด้านหน้าเวทีนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อครับพี่น้องครับผม วอตแมนรอครับผม นี่จะเป็นศิลปินของเราทุกคน ที่แรกคิดว่าหัวหน้าบ่มานะครับพี่น้องครับ นี่กำลังคุยกับเจ้าภาพครับ ผมแม่ๆก็น่ารักนะครับเจ้าภาพนะครับ บรรยากาศคุยกับแม่ๆนะ
ไอ้ดิ้งไอ้ดิ้งไทย นี่นั่นแหละนี่ให้
เดี๋ยวมา
นี่
เดี๋ยวนะคะ1 2 3ค่ะ
เดี๋ยวนี้ เอาน้องไทยดิ ดวงมันเป็นไร
ครับผม
ประกอบถูกพอแล้ว
บรรยากาศนะครับยังเกาะติดกับหัวหน้าอยู่ตอนนี้ อยู่หน้าศาลปู่เจ้านะครับ ขอบคุณที่บอก FC ด้วยกันนะครับ ผมกดแชร์ให้หัวหน้านะครับพี่น้องครับ
หนึ่งสองสาม
นะครับผม
อ้าว
พระเอกหมอลำเขาด้วย
ครับ
ที่รอแบบขอบคุณครับขอบคุณที่ชมหัวหน้าเด้อครับผม
ครับผม
บรรยากาศตอนนี้นะ
แย่งซีนอีกแล้ว
<laughs> บรรยากาศสดนะครับตอนนี้ <laughs> เอาเดี๋ยว มาถ่ายได้นะครับเดี๋ยวหัวหน้าไปหลังเวทีแล้วถ่ายแต่หน้าเวทีนะครับพี่น้อง <laughs> เจ้าภาพเพิ่นมาขอถ่ายรูปหัวหน้านะครับพี่น้อง นะครับ จ้างต่อได้จ้า ภาวนาเป็นจังซั่นแหละครับพี่น้อง ดีใจนำ ไปครับ กดแชร์ออกไปให้ถึง100 200นะครับพี่น้องครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ
หนึ่งสองสามค่ะ
นะครับผม จ้า ปีหน้าเอามาเต็มเด้อครับผม
หนึ่งสองสามค่ะ
นะครับนี่นะครับ นะครับผม ครับ อ๋อขั้นตอนยังไงเหรอครับนี่จังหน่อยฮอดโมงขึ้นไปเปิดไปกล่าวเว้ากับพี่กับน้อง 3 ทุ่ม แต่ว่าพี่น้องเขามาหลายเลยเด้มาเต็มเวทีแล้ว ขึ้นตอนพี่น้องมาหลายพอดี ใช่ใช่ต่อเนื่องเลยก็ได้นี่
ไปตอนนี้เลยแหละ
อา อาหารหัวหน้าแม่นครับผมเพิ่นรอแต่หัวหน้าแม่นนะแม่เจ้าภาพนะครับ นี่ กดแชร์ออกไปถึง200นะครับผม ขอบคุณ177 78แล้วนะครับ หัวหน้ารอตาฮักขอบคุณครับเจ้าภาพเพิ่นก็รอนะครับ เจ้าภาพก็งามใจดีพร้อมนะครับผมนี่เพิ่นกำลังสิไปขึ้น นะครับ <laughs> จงรักจงหลงสาธุนะครับ ไปกับหัวหน้า นำกันไปเลยก็ได้ครับผม แม่นครับ
ฮัลโหล เออบ่อยวิ่งมันขึ้นเวที
<laughs> ไลฟ์ผ่านเพจแมนจักรพันธ์นะ สวัสดีครับ อยากย้อนแสงหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นกำลังโอนค่า จ้างให้พี่น้อง ปีหน้าขอให้ได้เต็มเด้อครับพี่น้องครับ <laughs>
นู่นพยานอยู่ที่เครื่อง พยานอยู่ที่เครื่องเจ้าสอง
นี่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่เก้าอี้นั่น กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้อง อันนี้
เวลาโยนดูหมวกตัวเองด้วยนะครับ เวลาเข้ามาเดี๋ยวเพื่อนเขาเอา
แม่ๆน่ารักใช่ครับแม่ๆน่ารักครับ
โยนครับโยนเลยนะครับ
เพิ่นรอท่าหัวหน้าโดนเติบนะครับผม
เดี๋ยวนี้ขอเชิญครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ มาลื่นไวมาสนุกด้วยกันครับช่วงนี้ใครที่เล่นแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อปีใหม่ ขอบคุณมากๆครับผมครับ ครับไปด้วยกัน ไปหน้าเวทีเด้อครับแม่ <laughs> ตอนนี้กำลังสิไปหลังเวทีนะครับ พี่น้องครับ หลังจากเจ้าภาพเพิ่น โอนค่า ลำให้แล้วมื้อนี้นะครับ ผมสิไปหลังเวทีแล้วนะครับ กับแม่ๆนะครับผม สวัสดีพี่น้ำเพิงโอ้ยขอบคุณ200ท่านนะครับกดแชร์หัวหน้านะครับผม แม่นยังบ่แสดงใจโอนเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ ขอให้เจอเจ้าภาพแบบนี้จัก200เจ้าภาพเด้อครับ พี่น้องครับ ครับอ๋อนะครับผม ครับ
ฝากแม่น้อย
<laughs>
ฝากเดี๋ยวให้คนเราตามไปก็ได้
นะครับ
ไปก่อนเลย
ครับ
เดี๋ยวเดินตามไป
ไป เพจแม่จักรพันธ์
สวัสดีครับพี่น้องป้า200แล้วพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ
เบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้องอบอุ่นแฮงนะครับ เพิ่นบ่รู้ที่แรกคันเพิ่นเอาวงใหญ่แล้วเพิ่นบ่รู้ว่าขวัญใจแฟนแม่นอยู่ไสหั้นนะ ครับ บรรยากาศอยู่หน้างานนะครับ เพิ่นว่าคันคนมาเบิ่งหลายปีหน้าสิเอาวงใหญ่นะครับ พี่น้องครับ เจ้าภาพน่ารักขอเจ้าภาพแบบนี้จัก300คณะนะครับพี่น้อง300คณะเจ้าภาพต่อฤดูกาลนี้โอเคมากๆเลยนะครับ ขอให้ได้เจ้าภาพน่ารักแบบนี้ตลอดไปเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> บรรยากาศอบอุ่นนะครับบรรยากาศตอนนี้คืออบอุ่นมากๆนะครับผมเจ้าภาพน่ารัก FC หลายนะครับผม กำลังสิลงไป ครับ
อ้าวเหรอยาย ตายเอาเมื่อแน่ เบื่อเข้ามาเห็นแล้ว
บรรยากาศตอนนี้อบอุ่นมากนะครับสำหรับน้องๆหมอลำถวายแล้วเพิ่นก็ขอถ่ายรูปนะครับ กับหัวหน้า ฝากกดแชร์ช่วยกันแชร์เด้อครับพี่น้องช่วยกันแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับ แล้วอย่าลืมเข้ากลุ่มนำนะครับพี่น้องมื้อนี้มาเต็มเวทีแน่นเวทีนะครับขอบคุณแม่มากๆเด้อครับผม พี่นาฝากงานอีกแน่ก็แล้วกันและดูการต่อไปเอาเต็มวงมาโลดแน่นเทพ นะครับผม
รุ่นนี้ไม่ต้องมีมือปืนหรอก เขาจะยิงเขาจะยิงเขาจะยิงคนทุกคนนะ มันผู้ว่า
หัวหน้ากับลูกน้อง
ด้วย
รับมุกไม่ทันเลย เชิญครับเชิญครับ
ก็ติดหัวหน้าจักรพันธ์
เชิญครับเชิญครับ
ไปไหน
แต่แล้วครับของเราอีกมากมายนะครับเชิญครับ20 บาท20 บาท
เอาเลี้ยวขวาเลยครับ บอกขอด้วยหน่อย
เนี่ย
โอ้ไปทางถือบ่ อันนี้คือไปทางหน้าเวทีเอากระโค้งไปที่เก่านี่นี่ออกนี่ก็ได้
ไปตรงแล้วครับ
จะไปไหนครับ
เข้าประตู
เข้าหลังเวทีเลยนะครับ
อ๋อเข้าหลังเวที
ใช่ ครับผมเพราะว่าเขาแล้วมันสิออกยากไหมพ่อ มันต้องเข้าหลังเวทีข้างเพิ่นมาส่งนะครับคณะกรรมการเพิ่นน่ารักอีหลี
แล้วคุณว่าไปใส่ที่จริงด้านข้างก็ได้ครับ
นี่ออกมาทางข้างนี่ครับ ข้างหน้ามันสิออกไปหลังเวทีบ่ได้นะครับ ตรงมาทางข้างเพราะที่ว่าศิลปินเพิ่นมา
เราทานนะครับ
เพิ่น take care ดีนะครับ พี่น้องเจ้าภาพ นี่เลียบนี่ไปเลยเป็นเข้าหลังเวทีเลยครับ ใช่ กดแชร์ออกไปนะครับพี่น้อง เพิ่นมีบริการพามานะครับ นี่นะครับเพิ่นสิมาเปิดงานพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้
ลองมาลองขึ้นเลยนะครับ
นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้แค่นี้เด้อนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชม สวัสดีครับ เจอกันในเพจใหญ่เด้อครับ พี่น้องครับ สวัสดีขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ของพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ